M150 คนเกินร้อยสวัสดีค่ะ นะคะเรียกได้ว่านะวันนี้นะคะเราก็มา150ของเรานั่นเองคุณพี่คะนะทุกท่านมีไลน์กันอยู่แล้ว มีเสียงรอสายเท่ๆกันหรือยังเอ่ย นะคะคุณพี่คะวันนี้นะเรามีไลน์เมโลดี้นะมาให้พี่ได้โหลดกันฟรีนะกับเพลงใจเกินร้อยเองของพี่วงไทยทศมิตรนั่นเองคุณพี่คะนะคะสามารถโหลดได้แล้วนะคุณพี่คะโหลดฟรีกันไปเลยนะคะและเรียกได้ว่านะคะไปถึงโซนที่3กันเลยพี่ โอ้โหตรงนี้นะคะสนุกกันมากเลยนะเตรียมตัวนะคะเข้าไปเชียร์พี่ๆนะคะทีมชาติไทยของเรานั่นเองนะเช่นกันพี่ๆคะนะคะกับเครื่องดื่ม M150 นะคะอย่างฝาเหลือง10 บาทรสชาติดั้งเดิมอร่อยเข้มแบบ M100 โอ้โหเรียกได้ว่าเรามากันเป็นขวดนะคะและยังมีสโลปี้กันด้วยเรียกได้ว่าอร่อยดื่มแล้วสดชื่นกันเลยพี่ๆคะนะคะอย่าลืมนะคะแวะเข้ามานะคะร่วมสนุกนะคะกิจกรรมนะกับนะทีมงาน M150 ของเราด้วยนะพี่ๆคะและเรียกได้ว่า ใครที่บอกว่าอยากจะร่วมสนุกนะคะหรือว่าจะได้เสื้อโคตรเจ๋งของเรานั่นเองกติกาง่ายเลยคุณพี่คะเตะบอลเข้าโกล ใครที่บอกว่านะคะชอบเตะบอลมาด้านนี้ได้เลยนะคะเตะเข้า3ลูกพี่ๆคะรับไปเลยเสื้อยืดโคตรซิ่งของเรานั่นเองค่ะ นะคะคุณพี่คะมาร่วมสนุกจะดื่มเครื่องดื่ม M150 นะคะสามารถเดินมาได้ที่บูธกิจกรรม M150 นะคะเติมความสดชื่นกันก่อนนะคะกับเครื่องดื่ม M150 นะใครที่บอกว่าดื่มเครื่องดื่ม M150 เป็นประจำอยู่แล้วคุณพี่คะฝา M มีค่าอย่าทิ้งนะเรียกได้ว่านะคะมีแคมเปญใหญ่รอพี่ๆอยู่นะคะกับทองคำมูลค่า1 ล้านบาทโอ้โหกับแคมเปญนะคะ M150 ปลดหนี้ทุกชั่วโมงถ้าคนเกินร้อยมีพันปี โอ้โหพี่ๆคะใครที่บอกว่าอยากจะเป็นผู้โชคดีดวงดีแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะโหลดไลน์แต้ม M นะคะ @150 หรือว่าจะสแกน QR code ข้างขวดนะคะคุณพี่คะส่งรหัสใต้ฝากันเข้ามาได้เลยโอ้โหด้านนี้นะคะรับไปแล้วนะเสื้อโคตรซิ่งของไเรานั่นเองคุณพี่เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันก่อนคุณพี่คะพูดสโลแกนให้น้องหน่อย นะ คนเดินมาเลย10ท่านแรกนะคะใครที่บอกว่าอยากจะได้เสื้อยืดโคตรซิ่งนะคะจากพี่แจ๊คของเรานั่นเองนะคุณพี่ขาเดินมาได้เลยขอ10ท่านแรกอยากจะได้เสื้อโคตรซิ่งของเราคุณพี่ขาเดินมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะพาเล่นเกมสนุกสนุกเนี่ยเกมเรามีชื่อว่านะคะโอ้โหใครที่ได้แต้มเยอะนะ โอ้โหอีก2ท่านนะคะ นะเปิดฝากันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกติกากันนะคะ คุณพี่ขาฟังกติกากันนะคะเดี๋ยวเราเปิดฝานะคะคุณพี่ขาใครนะคะที่มีเลขท้ายนะคะเป็นเลขสูงสุดรับไปเลยเสื้อโคตรซิ่งค่ะ โอ้โหเปิดได้เลยนะคะเลขตัวสุดท้ายนะคะโอ้โหด้านนี้ได้ โอ้โหใช่ตัวสุดท้ายนะคะสีแดงนะคะตัวสุดท้าย ยกมือเลยค่ะ โอ้โหได้2คนนะคะ เอาไปเลย2ตัวโอ้โห เรียกได้ว่ารับไปเลยคนละ1ตัวนั่นเองคุณพี่คะนะคะกับเสื้อโคตรซิ่งของเรานั่นเองบอกว่าอยากจะเป็นเศรษฐีเงินล้านของเรานะคะส่งกันเข้ามาได้แล้วนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่30 พฤศจิกายนนะคะคุณพี่คะและสำหรับใครนะคะที่บอกว่านะคะอยากจะได้เสื้อสวยๆนะใส่เข้าไปเชียร์ฟุตบอลกันนะคะคุณพี่คะโซนด้านนู้นนะคะเรามีนั่งให้อยู่นะคะคุณพี่คะแค่ซื้อฝาเครื่องดื่มM150ของเรามานะคะ15 ฝาบวก1 50 บาทรับไปเลยเสื้อยืดพี่ไทยทศมิตรค่ะ นะคะ โอ้โห มี2ลายกันเลยคุณพี่ขานะไม่ว่าจะเป็นนะลายค่ะนะสีเทาหรือว่าจะเป็นคอหงของเรานั่นเองนะคุณพี่ขาอย่าลืมนะคะหรือว่านะคะใครที่บอกว่าไม่มีฝานะคะไม่เป็นไรนะคะเสื้อยืดพี่ไทยทศมิตรของเรานะตัวละ100 บาทนะคะหรือว่าจะเป็นเสื้อกีฬาวอลเลย์ของเรานะตัวละ200 บาทนั่นเองค่ะ นะคะคุณพี่ขาและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะแวะมาดื่มเติมความสดชื่นนะคะกับพวกเรานะคะที่บูธกิจกรรม M150 กันด้วยนะคะวันนี้เราขนกองทัพมาเชียร์นะคะพี่ๆนะคะทีมชาติไทยกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะอย่าลืมนะคะไปเชียร์ไทยไปด้วยกันค่ะ
เพราะฉะนั้นเราขอเพลงเชียร์
โอ้โห นะคะคุณพี่คะ
ได้เลย
สามารถนะคะ
นะเดี๋ยวผมจะตีกลองให้
มาที่ทางล็อบบี้ของเราได้เลยนะคะหรือว่านะคะอยากจะได้เสื้อโค้ชซิงนะคะมาร่วมนะคะเตะบอลเข้าโกลนะคะกับเราได้เลยนะคุณพี่ขานะเรียกได้ว่าสนุกมากๆเลยด้านนี้นะคะแค่นะคะเตะเข้านะคะ3ลูกรับไปเลยเสื้อโค้ชซิงของเรานั่นเองนะคะคุณพี่ขานะโอ้โหฝั่งนี้นะคะสนุกมากๆเลยแถมได้เสื้อมาเป็นทียังเอ่ยนะคะคุณพี่ขาโอ้โห
โอเคนะ
มาเลยค่ะเตะเลยค่ะคุณพี่ขา โอ้โห โอ้โหอีกรอบคุณพี่ขายังไม่เข้ารอบนี้ยังไม่เข้าโอ้โหเข้าไปแล้วค่ะ หนึ่งลูกนะคะอีกลูกสุดท้ายนะพี่ รับไปเลยลูกอมล็อกเพลงล็อกเพลงนะ โอ้โหมาเลยค่ะ มาเลยนะคะพี่ขามาร่วมสนุกนะคะไปด้วยกันนะคะที่บูธกิจกรรม150 บาทนั่นเองนะคะ กิจกรรมการสดชื่นนะคะกับ150 บาท ขวดนะคะหรือว่าเป็นสมูทตี้หรือว่าน้ำแดงก็ได้คุณพี่ขาดื่มกันช้างสดชื่นกันก่อนนะคะก่อนไปกิจกรรมนั่นเองนะคะพี่ขา
เชียร์ตะโกนให้มันดังดัง
โอ้โห มาเลย
พวกเรามาลอง
นะคะ เดี๋ยวเราจะ
พวกเรามาเชียร์
นะคะ
แล้วก็จะเชียร์
สวัสดี
ไทยแลนด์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 
ที่นะคะยังอยู่เพียงแค่ไทยอย่างที่บอกไว้นะคะยังมีชุดสวยๆนี่กับพี่โตสุดหล่อที่ถือไว้อยู่สองตัวนะคะแลกกันไปนะคะจะเลือกนะคะแลกเลยนะคะขึ้นภาพขวานะคะบวกเพียงแค่50 บาทนะคะแลกไปเลยกับเสื้อวงไทยทศมิตรสวยๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดที่บอกว่าไม่มีฝาไม่เป็นไรนะคะแลกได้เลยเพียงแค่100 บาทเท่านั้นค่ะหรือว่า20 บาทบวกเพียงแค่80 บาทนี่ ค่ะแลกซื้อเลย กับผู้งานนะคะ10 บาทหรือจะในส่วนของลายเยลลี่คอปกสีเหลืองนะคะวิธีสัมผัสกับเยลลี่แน่นอน นะคะคุณพี่นะคะของเราค่ะที่จะนั่งคุยได้เลยตรงนี้นะไปเชียร์บอลกันไทยแหละ ไทยแหละ ไทยแหละวันนี้ไทยแลนด์ บาทพี่จะหมดคอเลยนะคะตอนนี้ และเมื่อเช้านี้เราก็ได้ผู้โชคดีไปแล้วนะคะหอบไปที่ตลาดสดเทศบาลนะคะนี่นะคะใครที่บอกว่าอยากจะเป็นเศรษฐีก็อย่าลืมส่งรางวัลลุ้นด้วยเนาะแล้วก็นะคะอีกโซนหนึ่งนะคะของเรานี่เลยค่ะกิจกรรมนะคะเล่นกิจกรรมเตะฟุตบอลนะคะเตะเข้าไปแล้วนะคะ3 ลูกรับไปเลยนี่เลยค่ะใครที่บอกว่าอยากจะลุ้นเสื้อนะคะอยากจะได้เสื้อเท่ๆไปสวมใส่นะคะเข้าไปร่วมกิจกรรมนะคะร่วมกิจกรรมด้วยกันได้เลยและเรายังมีวินาทีทองนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่บอกว่าอยากจะได้เสื้อโคตรซิ่งไปใส่ผู้โชคดีกันนะคะคุณพี่นะคะฟังกติกาด้วยนะคะฟังน้องนัดด้านนี้ด้วยนะคะใครอยากได้เสื้อคะอยากได้เสื้อไหมคะ อยากไหมจ๊ะ ต้องอยากสิ นะคะต้องอยากได้สินี่เสื้อที่น้องปุยฝ้ายถืออยู่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแจก3รางวัลกันเลยนะคะ3รางวัลกันเลยคุณพี่คะ เดี๋ยวเราจะมาวัดพลังปอดกันนะคะใครปอดแข็งแรงนะคะใครปอดดีเอ่ย ขอ10ท่านแรกค่ะ10ท่านแรกเดินมาเลยค่ะคุณพี่คะ10ท่านแรกวินาทีทองค่ะวินาทีนี่ นะคะเรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันด้วยเนาะวันนี้จะวัดพลังปอดคุณพี่ขามองหน้าหนูนะคะมองหน้าน้องนัดน้องตรงนี้นะคะ กติกามีอยู่ว่าคุณพี่เปิดฝาและยกดื่มใครที่ดื่มเสร็จนะคะเร็วสุดนะคะ3ท่านแรกยกมือรับไปเลยเสื้อไปได้เร็ว พี่บอกขอเสียงประมาณ800 ล้านครั้งแล้วนะคะ เสียงจะหมดแล้วเหรอยังไม่หมดนะเสียงโอ้โหเราต้องเก็บเสียงไปเชียร์ข้างในสนามกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะเมื่อกี้นะคะมีกองด้วยเนาะตึ้งชึงตึ้งชึงไปไหนกองหนู ตั้งใจไป แม่มีน้อยถึงตา เชเชเฮเฮเฮฮะเฮเฮเฮจ๊ะเอามาร้องเหรอ ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบเอ้ยมันจะถูกไหมเสียบเฮ้เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเอ็ม110 บาท10 10 10 10เฮ้10 10 10 10สูตรดั้งเดิมเฮ้เอาสูตรดั้งเดิมอ่ะเอาสูตรดั้งเดิมอ่ะขวดละ10เอา10 10 10เอา10 10 10พี่ไม่เบรกหนูบ้างเหรอ
โอ้ยสุดยอดนะ ชีวิตเกินร้อย
กินนี่แล้วนะ คึกคึกคึก
เดี๋ยว อาค่ะมาเลยต่อแถวนะคะขอความกรุณานะคะคุณพี่นะคะกับนักฟุตบอลในตำนานนะ
เดี๋ยวเราไปตั้งวงเราเล่นของเรา
ในประเทศนะคะเพื่อรับธงชาติไทยและสายรัดข้อมือ และกิ๊บติดผมที่เป็นลายธงชาติทั้งสิ้น นะคะ เราแจกให้ฟรีเนาะสำหรับกิจกรรมกดไลค์เพจนะคะ Thailand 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 เอาขอ BYD ขอ BYD รอบหนึ่งได้ไหมคะ ขอ BYD รอบหนึ่งได้ไหมคะช่วยกันทำมาหากินนะคะต้อง JH กาญจนบุรีไหมคะ BYD number one อ้าว เดี๋ยวพูดตามหนูก็ได้นะ โอเคค่ะ1 2 3 BYD number one เฮ้ยเฮ้ย BYD number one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  โอ้ เฮ้ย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  เย้ เอา พี่ตองแซวอ่ะ โอเคค่ะ พอดีหนูกินกาแฟไป3 แก้วแล้วก็เลย
ทีวีไปด้วยนะ
ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มาเชียร์ทีมชาติไทย ทีมชาติไทย ไทยแลนด์ไทยแลนด์อีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งครับ ทีมชาติไทยชาติเสือ ด้วยไทยแลนด์ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ขอบคุณครับครับ โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวจะเข้ามา โอเคมา
ข้างเลยอยู่กลางเลยพี่
เฮ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ไทยแลนด์เดี๋ยว ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
มาแต่กี่โมงอ่ะ
ไทยแลนด์ ร้องเพลงเพราะมาก
เอาเพราะมากเลยคือ
นิสัยดีสู้ชีวิต
ใช่ สู้ชีวิต
นี่แหละน้องต้นข้าวสุดยอดความกตัญญู
ใช่เพราะต้นข้าวเนี่ยตอนนี้ผมก็ใกล้ที่จะออกรวงแล้วตอนนี้โดนฝน
เฮ้ยเดี๋ยวคนละต้นข้าวอันนั้นมันข้าวไดนา
ฮะ อ๋อ
อันนี้หมายถึงน้องต้นข้าวที่ร้องเพลงเพราะๆไง
อ๋อ
ที่กำลังดังเนี่ยครั่บ
เมื อสุริยน อ๋อ
น้องต้นข้าวบอกเลยพี่เป็น FC นะ
FC น้องต้นข้าว
อยากเจอมากเลย
วันนี้เจอน้องแน่นอนน้องมาร้องพิธีเปิด
วันนี้มาเหรอ จริงเหรอเฮ้ย
อ๋อร้องพิธีเปิดด้วยโอ้
น้องร้องเพลง 18:20 น. กับก้องห้วยไร่นะครับ
โอ้
อ๋อ
โอเคเลยโอ้โหนี่เราเป็น
น้องโอ้ยสุดยอด
รอ
FC นะ
อ๋อน้องเขาร้องเพลงน้องต้นข้าวร้อง
รับรอง ร้องเพลงเปิดครับผม
อ๋อร้องเพลง
โอ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดเลยจริง
เดี๋ยวเราเชียร์
สาวเมืองการ
สาวเมือง
ครับผม
ฝากให้พี่ขุนหมื่นเนี่ย
การ
ครับ
หมื่นเอาโอเค
พูดอะไรถึงน้องต้นข้าวสักหน่อย
อ่ะ
ก็เป็นกำลังใจนะฮะแล้ว
เป็นกำลังใจหน่อยนะ
ครับ
ก็ ไม่ต้องฟังเสียงนกเสียงกานะสิ่งที่หนูทำอ่ะกตัญญู
โอเคพอแล้ว
ดีอยู่แล้ว
กันนิดเดียว
เป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะครับ
เอาคนละหน่อยคนละหน่อย
สู้ สู้สู้นะครับเป็นกำลังใจครับ
ก็ น้องทำดีที่สุดแล้วทำต่อไปเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทั้งแนวหน้าแนวหลังแล้วก็พวกเราทุกคนเลยด้วยกันน้องสู้ต่อไปครับ
ครับผม สู้ๆไทยแลนด์
สู้เลย
เย้
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติวันนี้ครับทีมชาติ
ครับเป็นกำลังใจกับทีมชาติทุกคนด้วยแล้วกันนะ
ได้
ขอให้ช้างศึกครับวันนี้เล่นอะไรก็ดีนะทำอะไรก็เข้าทางไปหมดนะเหมือนเมื่อวานนี้
ได้ เมื่อวานเป็นไง
ที่เราไปเชียร์นะช้างศึกอยู่23 ปีเมื่อวานนี้ 6-0 ครับเล่นอะไรก็ดี
6-0 วันนี้ผมขอนิดเดียวพอละ
เท่าไหร่
สัก 8-0 พอ
เท่าไหร่ดี
โอ้โห
80
ครับ
8-0เลยโอเค 8-0
อันนี้เดียวจิ๊บๆส่งง่ายๆสบายๆฮะ
เดี๋ยวบอลเขาไม่มีเท้าเหรอครับ ไม่ใช่บอลเล่บอลนะฮะ
ก็เมื่อวานไม่เห็นไง
เออ
พอบอลลงมาปุ๊บ หยุดปั๊บโอ้โหเหมือนใจสั่งเลยอ่ะ
โอ้โห สุดยอดมากเลย
วันนี้เหมือนกันแค่เอาสายตาไปปุ๊บเนี่ยเข้าโกไปเลยเรียบร้อย
วันนี้ก็ ครับผม นายฝากด้วยนะสู้ๆสู้ๆ
ฟิจิ ระวังนะฟิจิ อย่าประมาทไทยนะ
หมื่นครับพี่หมื่น
ประมาทไทยสายตานี่เฉียบคม
ครับผม
พี่หมื่นครับผมขอสักสองคำดังๆได้ไหมครับต้นข้าวสู้ๆได้ไหม
ครับ ฮะ เอาได้ครับผม
มาวันทูที
ต้นข้าวสู้สู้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 
สุดยอดเอาบีบไปนั้นหน่อยดิบีบไปนั้นหน่อยแต่ สนุก
ครับ
ขอบคุณพี่หมื่น
ปวดหู
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์อันนี้วิดีโอป่ะ
วิดีโอป่ะ
วิดีโอ
เอาวิดีโอด้วยเหรอคะ
เอาแล้วแต่ดูแล้ว
เต้นเลยนะเต้นเลยเต้นเลย
ไทยแลนด์ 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 ไทยแลนด์เย้สู้ ไทยแลนด์ ครับขอบคุณครับ ไทยแลนด์เว้ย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 ไทยแลนด์ไทยแลนด์เว้ยไทยแล
ตอนนี้เน็ตจะยากมาก
นี่มีของโชว์ของนะโชว์ขึ้นมาโชว์ขึ้นมา ช่วยกันครับช่วยกัน เอาโค้ลงที่เอาโค้ลงใส่ให้เต็มที่ครับบอลครับเสียงเชียร์เท่านั้นจะทำให้นักกีฬามีกำลังใจครับแล้วก็ชัยชนะนะฮะ ครับเดี๋ยวลองซ้อมทีนึงนะ ทุกคนครับเอาชูมาชู110หน่อยครับพี่ได้110แล้ว110โชว์110เลย โอ้โห สวยงามสวยงามนี่ครับนี่ครับนะ M150ครับโชว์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  อ๋อ โชว์โชว์โชว์อย่าบังหน้านะสูงสูงหน่อยสูงหน่อยหรือที่อกก็ได้ อย่าบังหน้าอย่าบังหน้าตัวเองนะ สวยๆนะครับโอเค โอเคนะครับ